ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสร้างนันพาเฮ็ดพาทำ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้นำสาระดีๆมาฝากมาต้อนท่านผู้ชม คือเก่าคือเดิมนะครับ ครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ขึ้นเหล็กหัวเสานะครับหรือว่าขึ้นเสนะครับขึ้นเส ภาษาทางสร้างเพิ่นเรียกว่าเสนะครับ เหล็กหัวเสานะครับเหล็กหัวเสา ว่าจะมีวิธีการขึ้นกัน แบบใดนะครับ ครับหลังจากเรา ตั้งเสา ให้มันตรง เรียบร้อยแล้วนะครับที่ ทับตีนเสา แข็งแรงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมา เราก็จะ ทำการขึ้นเหล็กหัวเสานะครับหรือว่าเหล็กเสนะครับเหล็กอะเสนะครับ ตามภาษาสร้างเพิ่นเอิ้นนะครับ ผมจะมาขึ้น เอาเหล็กเสขึ้นนะครับ เหล็กเสก็คือเหล็กที่วางบนหัวเสานะครับ ยึดระหว่างเสาแต่ละต้น ให้มัน อยู่นำกันนะครับอยู่ด้วยกันยึดนะครับยึดรอบ ยึดรอบ ของตัว บ้านนะครับ วางบนหัวเสานะครับเหล็กเสนะครับจะวางบนหัวเสานะครับแล้วก็จะ เชื่อมติดนะครับผมจะเชื่อมติดกับเหล็ก เหล็กหัวเสาที่ เพิ่นโผล่มาไว้นะครับโผล่เหล็กไว้นะครับโผล่เหล็กขึ้นมาไว้ผมก็ทำการ เชื่อมเหล็กเสนะครับ ติดกับเหล็กหัวเสานะครับ เหล็กหัวเสาที่เพิ่นโผล่ขึ้นมาไว้นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับจะเชื่อมติดนะครับ เชื่อมติดกับเหล็กที่โผล่ขึ้นจากหัวเสานะครับ ครับคลิปนี้ผมก็จะ ทำการ ติดตั้งเสให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเหล็กหัวเสาให้เรียบร้อย อะเสนี่คือเหล็กที่ รองรับโครงหลังคาทั้งเบิดนะครับรองรับโครงหลังคา บ่ว่าสิเป็นจันทันนะครับ ดั้งหรืออกไก่หรือ แป หรือ กระเบื้องหรือสังกะสีที่เรานำมามุงนะครับ อะเสนี่จะเป็นตัวรับน้ำหนัก ทั้งเบิดนะครับของโครงหลังคานะครับ ครับตัวรับน้ำหนักของอะเสก็คือเสานะครับ เสาจะเป็นตัวรับน้ำหนักของอะเสนะครับของอะเสของโครงหลังคานะครับ แต่อะเสจะเป็นตัวรับน้ำหนักของโครงหลังคาทั้งหมดนะครับ นับตั้งแต่ วัสดุการมุง นะครับ ลงมาจนถึง จันทันนะครับ แปนะครับ จะอะเสจะเป็นตัวรับน้ำหนักครับ เหล็กที่เรานำมาใส่เป็นเหล็กอะเส เราจะ ควรจะเป็นเหล็กที่แข็งแรงนะครับ ที่มีความแข็งแรงพอสมควรนะครับใหญ่พอสมควรนะครับ เอาใส่มาเป็นเหล็กอะเสนะครับ เพราะว่าเหล็กอะเสจะเป็นตัวรับน้ำหนักโครงหลังคาทั้งหมดนะครับ แต่สำหรับผมนะครับในบ้านหลังนี้นะครับผมเฮ็ดนี่ ผมจะมุงแผ่น เมทัลชีตนะครับเมทัลชีตหรือ ทาง อีสานส่วนมากจะเรียกว่าอะลูซิ่งนะครับแผ่นอะลูซิ่งนะครับ เมทัลชีตนะครับ อันเดียวกันนะครับ จะมีน้ำหนักเบาแน่นะครับ บ้านที่ผม ทำอยู่ในมันก็หลังบ่ใหญ่นะครับ ผมก็ใส่เหล็ก ที่มาทำอะเสนี่ผมก็จะใส่ เหล็กสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ เหล็กสามคูณนิ้วครึ่ง ความหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ก็ถือว่ารับน้ำหนักได้ พอเพียงพอเพียงแล้วนะครับรับน้ำหนักได้พอเพียงแล้ว ใหญ่ใหญ่ส่ำนี้หนาส่ำนี้นะครับ เพราะว่าเสาของผมตั้งระยะ สามเมตรนะครับ สามเมตรนะครับ ก็รับน้ำหนักพอเพียงแล้วนะครับ ครับผมก็จะเชื่อม เหล็กอะเส ไปจน แล้วนะครับในคลิปนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชม เบิ่งนำกันนะครับวิธีการ ติดตั้งเหล็กอะเสบนหัวเสานะครับ ว่าเราจะ ติดตั้งกัน แบบนี้นะครับ เพื่อท่านผู้ชม ที่เข้ามา ผู้ท่านบ่รู้นะครับผู้บ่รู้ก็มีนะครับก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้นะครับ เพราะเป็นแนวทางนะครับเพราะเป็นความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับผู้เพิ่น เป็นช่างอยู่แล้วนะครับ มี ข้อติชมแนวใดก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ มีข้อติติงแนวใดก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ทางช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำก็สิ ปรับปรุงนะครับ ตามข้อติชมที่ ท่านผู้ชมได้ติติงเข้ามานะครับ มาคุมาเว้าคุยกันได้นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ครับ สำหรับด้านหนึ่งผมก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เฮ็ด คือเก่านะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาวางบนหัวเสาแล้วก็ เชื่อมติดกับเหล็กโผล่หัวเสานะครับเหล็ก ที่โผล่จากหัวเสาไว้มานะครับ เชื่อมติดไว้นะครับ ก็จะขึ้น บ้านหลังนี้ เสาหกต้นนะครับ จะบ่เป็นบ้านนะครับจะเป็นอัน จะเป็น โรงเก็บของนะครับ สร้างเป็นโรงเก็บของนะครับ ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ เป็นโรงเก็บของนะครับ ก็เลย เฮ็ดเสาหกต้นนะครับ ความกว้างก็ ประมาณ สองเมตรกว่านะครับสองเมตรหกสิบนะครับความกว้าง ครับความยาวหกเมตรนะครับผมจะเฮ็ดเป็นโรงเก็บของนะครับ ก็เลย บ่ใส่เหล็กขนาดใหญ่ปานใดนะครับ เพราะว่าหลังบ่ใหญ่นะครับน้ำหนักของ หลังคาก็ เป็นเมทัลชีทนะครับ หรือว่าอลูซิงค์บ้านเฮานี่แหละครับ ก็น้ำหนักบ่ น้ำหนักบ่บ่หลายนะครับ บ่คือกระเบื้องนะครับถ้ากระเบื้องผมจะใส่เหล็ก เหล็กสี่คูณสองนะครับ หนาประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดแปด ไปนะครับหรือหรือสองมิลไปเลยนะครับความหนา ถ้าเป็นกระเบื้องนะครับ นะครับ หลังจาก เชื่อม ติดกับเหล็กหัวเสาทุกต้นนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับเชื่อมให้ ให้แน่นหนานะครับให้แน่นหนาให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเหล็กอะเสนี่ เป็นตัวรับน้ำหนักของโครงหลังคาทั้งหมดนะครับ ต่อจากเสานะครับ เสาก็จะรับน้ำหนักของเหล็กอะเสนะครับและ น้ำหนักของโครงหลังคาทั้งหมดคือกันนะครับ แต่ นะครับ เสาเป็นตัวรับน้ำหนักของโครงหลังคา ของอะเสนะครับและของโครงหลังคาทั้งหมดนะครับ ฐานรากก็เป็นตัวรับน้ำหนักของเสานะครับอีกที่หนึ่งนะครับ ฐานรากนะครับฐานรากหรือแท่นเสานะครับ แต่สำหรับ แถวบ้านก็ เฮ็ดแค่แท่นนะครับเทเป็นแท่นนะครับให้ได้ระดับนะครับเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่า อาคารบ้านเรา จะชั้นเดียวนะครับจะบ่มีน้ำหนัก หลายคือ พวกอาคารพาณิชย์สองชั้นสามชั้นสี่ชั้นเพิ่นเนาะ ที่จะใช้ footing นะครับ footing ใช้ฐานรากใช้เสาเข็มแล้วก็ใช้ footing นะครับ อันนี้จะเท เทแท่นเสาเทปรับระดับ ประมาณสิบเซนแค่นั้นนะครับ ปรับระดับให้ระดับใดกันนะครับแล้วก็ยกเสาขึ้นนะครับ นะครับมันก็จะ เชื่อมอะเสนะครับเชื่อมอะเสไป จนแล้วนะครับในคลิปนี้ ให้ท่านผู้ชม ได้ ติดตามรับชมนะครับไปนำกันนะครับ นะครับ เชื่อมหัวท้ายเสร็จนะครับ ครับ สองสองฝั่งนี่ นะครับฝั่งที่สองก็จะเสร็จแล้วนะครับ เชื่อม จุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายอยู่นะครับ เสาหกต้นนะครับ แถวละสามต้นนะครับ หลังจากเชื่อมอะเส ด้านนี้แล้วนะครับผมก็จะเชื่อมอะเสอีกคือด้านสั้นนะครับ ด้านสั้นด้านขวางนะครับ ความยาวประมาณ สองเมตร หกสิบนะครับ สองเมตรหกสิบโดยประมาณนะครับ ด้านสั้นนะครับหลังจากเชื่อมด้าน ยาวแล้วนะครับ ผมก็จะไปเชื่อมด้านสั้นนะครับ นะครับนี่คือด้านด้านสั้นนะครับ นะครับวาง ผาดหัวเสา นะครับวางวางผาดหัวเสาคือกันนะครับกับด้านยาว ให้เหล็ก เสมอกันนะครับหลังเหล็กนะครับเสมอกัน นะครับ แล้วก็ ริมเหล็กด้านนอกให้เสมอกับริมเสาด้านนอก คือเก่านะครับ ตัวยาวคือกันนะครับ ริมเหล็ก ด้านนอกก็ให้เสมอกับริมเสา ด้านนอกคือกันครับบ่ให้เลยเสาหรือว่าบ่ให้ บ่ให้อยู่กลางเสานะครับ เพื่อความ สวยงามนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ ความแข็งแรงนำนะครับเนาะ ผมจะเน้นให้ ริมของเหล็กอะเส ด้านนอก เสมอกันกับริมเสาด้านนอก ตลอดนะครับ นะครับหลังจากได้ระดับกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดระดับ ได้ เรียบร้อยแล้วก็ทำการเชื่อม ติดกับเหล็กหัวเสานะครับ จากตัวริมเสร็จนะครับตัวขอบเสร็จผมก็มาเชื่อมตัวกลางนะครับ ตัวกลางก็ อยู่ด้านใดด้านหนึ่งของ หัวเสาก็ได้ครับอยู่เสมอด้านใดด้านหนึ่งของหัวเสานะครับริมเหล็กนะครับ หรือว่า จะอยู่กึ่งกลางของหัวเสาเลยก็ได้นะครับ สำหรับอะเสตัวกลางนะครับ บ่เป็นหยังนะครับสำหรับตัวกลาง ที่ เน้นว่าให้อยู่ ริมเหล็ก ด้านนอกอยู่เสมอกับริมเสาด้านนอกคือตัวตัวข้างนะครับตัวขอบนะครับ จะสวยงามนะครับแต่ว่าตัวกลางมันจะอยู่กึ่งกลางของหัวเสาก็ได้นะครับวางกึ่งกลางเลยก็ได้นะครับ สำหรับวางเหล็กอะเส นะครับ ตัวกลางนะครับ ก็ให้ระดับ หลังเหล็ก เสมอกันนะครับ วางผาดหัวเสาก็เสมอกันเลยล่ะครับ ขอแต่เราวางผาดหัวเสานะครับ มันก็จะหลังเหล็กก็เสมอกันเองนะครับ หลังจากนั้นก็เชื่อม นะครับ เชื่อมให้ ยึดติดกันนะครับ กับเหล็ก เหล็กหัวเสานะครับ ที่โผล่ออกมา แล้วก็เชื่อมกับเหล็กอะเสตัวยาวให้ติดกันกับตัวสั้นนำด้วยครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายคือตัวริมตัวขอบ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเฮ็ด คือกันกับตัวขอบด้าน ที่แรกนะครับ คือ จะวาง เหล็กอะเส ให้ ริมเหล็กด้านนอกนะครับ เสมอกับริมเสาด้านนอกนะครับ ให้เสมอกันนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมติด คือเก่านะครับ เชื่อมติดกับเหล็ก โผล่หัวเสานะครับ ที่โผล่ไว้นะครับ ครับการติดตั้งเหล็กอะเสหัวเสานะครับ ก็เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาขึ้นเหล็ก ดั้งนะครับ จะผมจะ ลงในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การติดตั้งเหล็กอะเสนะครับ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำ เพื่อได้เพื่อจะได้ สร้างคลิปใหม่ๆนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ